แม่มดน้อย 7 พฤศจิกายน 2568 ข่าวแรกนะคะ QTC จ่อส่งมอบออเดอร์ QTC โชว์ศักยภาพไตรมาส 4/2568 จ่อส่งมอบออเดอร์กว่า 400 ล้านบาท พร้อมตุน backlog แล้ว 750 ล้านบาท สะท้อนความแข็งแกร่งทางธุรกิจหลังประกาศงบ 9 เดือน รายได้รวม 1,108 ล้านบาทด้าน CEO พูนพิพัฒน์ ตันธนาสิงห์ ขานรับนโยบายค่อยๆหนุน demand หม้อแปลงปี 2569 พุ่งข่าวต่อไป SSP เข้าสู่การโตรอบใหม่ SSP แจกข่าวดี กดปุ่ม COD โซลาร์ฟาร์มวิว 2 ในญี่ปุ่นตามนัด ขนาดกำลังผลิต 22 MW สัญญาขายไฟฟ้าระยะยาวถึงปี 2583 บุ๊กรายได้ทันที Q4/68 เข้าสู่การเติบโตรอบใหม่หลังผ่านจุดต่ำสุดใน Q2 ข่าวต่อไปราคาหุ้น แอตลาสฟื้นตัวแล้ว รับข่าวปันผลระหว่างกาล 10 สตางค์ต่อหุ้น เช้าวันนี้ ราคาหุ้นบริษัทมหาชนจำกัด แอตลาส เอ็นเนอร์ยีฟื้นตัวทอแสงสีเขียว หลังโชว์ผลงานไตรมาส 3/68 กำไรสุทธิ 72.2 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 24.3% จากปีก่อน และประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล 0 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้น ด้านผู้บริหารสุวัชชัย พิทักษ์วงศาภรณ์ ชี้แนวโน้มไตรมาส 4/68 โตต่อเนื่อง จากการขยายจุดบริการทั่วประเทศ ปักธงรายได้ปีนี้โตแข็งแกร่ง ตามแผน โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com